เวทีตามต่อนะครับ เมื่อสักครู่เป็นบรรยากาศสดๆในช่วงระหว่างพักยกครับ ครึ่งทางยก3ตามกันต่อนะครับ สิทธิศักดิ์เพชรพญาไทหรือว่าเจ้าซิ่งครับ ล่อเป้าเองปล้ำเอง พันมือเองนวดน้ำมันเองนะครับทำทุกอย่างครับ ให้กับทางด้านของเพชรสามารถครับในขณะที่ทางด้านของอเล็กโอ้โหปรมาจารย์ทั้งนั้นครับกิมยูเลิกชัยคนที่ทำแก่นศักดิ์ได้ยอดมวย2 พ.ศ.คนแรกของเมืองไทยครับชาพระราม6วิษณุชัยติวเข้มที่มุมนะครับเอาละครับ จะเดินจับในครับตีได้ไหมเพชรสามารถเอาแล้วครับเข่าขวาเนี่ยไปครั้งหนึ่งเข่าซ้ายยัดเข้าไป
อ้าว
บนเวทีครับสุนทรศรีบัวลารูปร่างอาจจะเล็กกว่านักมวยครับแต่ว่าวิธีการห้ามลีลาการห้ามแคล่วคล่องว่องไวแล้วครับ
อ้าวชนอีกเพชรสามารถนะครับเอาสายไปแล้วถอยตัวมาแทงสวยเอากระเช้า โดนไปสองทีแล้วก็เทกระจาดเลยนะครับเพชรสามารถเทอเล็กนี่เอาอิตาลีนะครับมิลาน ท่าดีทีเหลวหรือเปล่านะครับอเล็กเอาโดนอีกแล้วโอ้น้ำเงินมาแข็งเลยทีเดียวเขาใช้ได้นะครับแต่แค่อย่างนี้ยังไม่เท่าไรเอา
เอาละครับของจริงมาแล้วนะครับถึงอาวุธแล้วครับอเล็กเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาโดนกระชากกระตุกแล้วก็โดนเข่าข้างขมับครับแต่ว่าเนี่ยครับ ไม่ยอมทิ้งตัวเลยครับ
มาดเอาเตี้ยกว่านิดนึงนะมวยไทยฝ่ายแดงอเล็กอิตาลีมิลานแต่ว่าอยู่เมืองไทยจนกระทั่งรู้หมดและเอาซ้ายไป
นั่นแหละครับ ยืนมวยกาดมวยทรงมวยครับ ในขณะที่ทางด้านของเพชรสามารถเนี่ยครับ มุ่งมั่นตั้งใจครับตั้งหน้าตั้งตาเดินครับศอกขวานำเข้าไปเพื่อที่จะเกาะในตั้งแขนเข่าซ้ายยัดเข้าไปใหญ่ทั้งนั้นแล้วก็เวทน้ำหนักครับ147 ปอนด์ครับ โอ้โหมวยเวทใหญ่ครับใส่กันนี่ถึงอาวุธเลยครับ
โอ้โหคู่นี้มันมากนะครับนี่อุทัยทัพประสานนะครับไลน์มาเลยบอกชอบจริงๆรายการนี้เอาโอ้เจียนไปเจียนไปเจียนอยู่เจียนอยู่เจียนไปเลยนะครับเอา เพชรสามารถ เอาลุ้นไปเรื่อยนะครับอย่าหมดนะเอาใส่ไปไม่เท่าไหร่ใส่ไป พอใครไม่ดีนี่เสร็จนะเอาอเล็กตั้งรับไว้แดงเอาเพชรสามารถในอีกแล้ว
ทีมงานอเล็กเยอะเลยครับ
เอาชนอีกเพชรสามารถเสียไป ไม่กระตีได้เอากระชากลงนี่ไม่ฟาวไม่ฟาวกรรมการเอา
เอาละครับถึงตัวครับถึงตัวครับทางด้านของเพชรสามารถหมดยกชก
แล้วก็สีลีน่าดูคุณทรงวิทย์ศักดาพงษานุรักษ์ด้วยครับ
ติดตามได้นะครับมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ทุกวันอาทิตย์แหละครับตั้งแต่เวลา 11:45 น.เป็นต้นไปนะครับ PPTV ถ่ายทอดสดจากอตก3จังหวัดนนทบุรีเนี่ยครับแล้วก็อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับติดตามได้ในเพจของมวยดีวิถีไทยครับ สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเวลาเดิมนะครับ ที่เดิมเวลาเดิมครับเอาละครับบนเวทีเนี่ยครับ จังหวะกระชากกระตุกหมัดขวาโอ้โห แล้วก็เกาะได้เข่าซ้ายผ่านนาทีแรกครับของยกนี้นะครับ ที่ผ่านมาเราเห็นแล้วนะครับว่าทางด้านของอเล็ก โดนแล้วอยู่ได้ครับเพชรสามารถยังไม่โดนครับเอาละครับอเล็กขวางหน้าป้ายหน้าครับ ช่วงพักยกที่ผ่านมาชาวพระราม6กิมอยู่เลิกชัยครับโอ้โหแยกเขี้ยวตีหน้ายักษ์ใส่ครับบอกว่าต้องเดินครับต้องเดินครับ
เอา หมดคุยไม่ได้นะครับอเล็ก เพราะว่ายกที่แล้วนี่เสียแต้มไปแล้วนะครับล้มลุกคลุกคลานไปด้วยเอา
เดินต่อครับอเล็กดันออกไปไม่ยอมให้เพชรสามารถเกาะในได้ดักแทงเนี่ยครับตั้งแขนครับใช้แขนซ้ายตั้งเอาไว้ครับ เอาละครับเพชรสามารถ ว่าไงครับ กระตุกเหน็บเข่าขวาดอกนี้ครับทำได้ดีครับโอ้โห
แม่ทรงใช้ได้นะครับเพชรสามารถ เนี่ยสั้นกว่าอเล็กก็แทงดีนะครับแต่ว่าลูกจับลูก เอาโอ้โห เอาโอ้โดนอีกแล้วนะครับอเล็กโอ้เพชรสามารถ
เนี่ยครับลูกเก่งของเขาเลยครับจังหวะดันเข้าเชือกแล้วเหน็บแบบนี้ครับทางด้านของเพชรสามารถเอาละครับเท้าซ้ายดีดเข้าไปครับ ซ้ายหน้าขวาหลังแล้วครับทางด้านของอเล็กเนี่ยครับท้าทายเชิญชวนครับท้าแรก เนี่ยครับเท้าซ้ายดึงได้ครับ ทางด้านของเพชรสามารถ คนที่ลุ้นยิ่งกว่าก็คือสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทครับอยู่ด้านล่างนี่แหละครับ
ตอนหมดยกก่อนหมดยก เข้าสู่บริการ19แห่งแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ตั้ง8ปีรถผูถึง10ปีนะครับ02นะครับ662 6555จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับ3 นาทีสุดท้ายนะครับ ทางด้านของอเล็กครับ ตั้งการ์ดแล้วก็เนี่ยครับตอนเข้าสามเหลี่ยมนะครับหน้าบ้านของเพชรสามารถเนี่ยครับเตะพับในครับเตะทำลายจังหวะนะครับแบบนี้ ไม่เน้นเท่าไหร่ครับแต่ว่าทำลายจังหวะครับ ผลการแข่งขันนะครับที่ผ่านมาหาดทองคำสกิจรุ่งโรจน์พ่ายคะแนนนะครับธนูพิษสิทธิ์ยอดธนูครับยอดนักรบแอดสันป่าตองพลิกชนะศักดิ์เล็ก เกียรติเพชรเดชะ แล้วก็เพื่อไทยพอพนมพรนะครับพลาดท่าพ่ายน็อกให้กับทางด้านของเฮอริเคนจิตเมืองนนท์นะครับ ใครที่ดูไม่ทันสรุปผลการแข่งขันให้อีกครั้งหนึ่งครับ และมอโต้ GP ครับโอ้โหหลายๆสนามนะครับน่าสนใจน่าติดตามนะครับ PPTV กำนันติ่งชุมแพครับ นักชกวัย 23 ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับเนี่ยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนอเล็กเพชรรุ่งเรืองไปครับ แล้วก็บนเวทีนะครับบนเวทีเดี๋ยวจะมีรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยครับ